รู้ไว้จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับ กรณีเดินข้ามถนนแล้วเกิดเหตุถูกรถคู่กรณีมาเฉี่ยวชน แล้วรถคู่กรณีได้หลบหนีไปติดตามไม่ได้ เป็นเหตุให้ตัวเราได้รับบาดเจ็บหรืออาจเสียชีวิตนั้น ตรงนี้เราสามารถที่จะเบิกเงินได้จากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถที่ตั้งอยู่ที่กปภ.ในแต่ละจังหวัด โดยทางเราที่ได้รับบาดเจ็บนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตามจริง แต่ไม่เกิน 30,000 บาท และหากเกิดเสียชีวิตทายาทก็สามารถจะเบิกเงินทดแทนได้ถึง 35,000 บาท โดยนำหลักฐานใบบันทึกประจำวัน พร้อมหลักฐานของผู้เสียชีวิต ไปยื่นต่อกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ ตามกปภ.ในแต่ละจังหวัดได้เลย โดยท่านสามารถตั้งเบิกค่าปลงศพได้ภายใน 7 วัน รู้แบบนี้แล้วอย่าให้ชาวบ้านเสียสิทธิ์นะครับ ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้จากพวกเราเรือจ้างทีมศรีกรุงโบรกเกอร์ครับผม